ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สุโขทัยอำเภอเมืองนะครับเราเข้ามาก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมสองสนามครับ ก็ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับว่าเสร็จแล้วสวยงามขนาดไหนครับ นี่นะครับ งานที่แล้วเสร็จแล้วนะครับนี่ผมยืนในสนามนะครับ ก็สนามสามสิบห้าคูณห้าสิบสามนะครับ ไซส์นี้นะครับเป็น two-tone นะครับสี two-tone row by row นะครับ ก็จะมีสีเขียวกลางกับสีเขียวอ่อนนะครับ ตรงนู้นก็พนักงานยังใส่ตะข่ายโกอยู่นะครับ ตะข่ายโกสีขาวล้วนนะครับ ตรงนี้นะครับอีกสนามหนึ่งนะครับเป็นสนามสี่สิบสองคูณห้าสิบสามนะครับ เนี่ยสี่สองคูณห้าสามนะครับแบ่งเป็นสอง partition นะครับเป็นสนามห้าคนสองสนามแล้วก็เปิดตะข่าย กั้นกลางนะครับตะข่ายที่เป็นม่านกั้นกลางนะครับเปิดได้นะครับ เปิดเป็นสนามเจ็ดคนได้หนึ่งสนามครับสี่สองคูณห้าสามครับไซส์ใหญ่ครับ นี่ฮะก็ โคมไฟติดเรียบร้อยตะข่ายบนเรียบร้อยนะครับทั้งสองสนามโอ้โหสวยงามมากครับตัวนี้ ก็ เดี๋ยวต้องดึงสมอไว้หน่อยนะครับผมก็การพายุครับช่วงนี้พายุแรงครับ เมื่อเราดึงตะข่ายตึงเราต้องดึงสมอไว้หน่อยนะครับ กังวลฮะช่วงนี้บางทีพายุก็คือ ขนาดโครงหลังคาโอ้โห เวลาพายุแรงเนี่ยหลังคาเปิดกันเลยนะครับ น่ากลัวครับตอนนี้ ก็ต้อง safe ให้ลูกค้านะครับเรื่องการดึงสลิงทำตอหม้อดึงสลิงหรือจะดึงสลิงกับตอหม้อที่มีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะต้องแจ้งลูกค้าให้ลูกค้าดำเนินการนะครับ ก็สนามเริ่มดำเนินการตั้งแต่ประมาณช่วงปลายปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็แล้วเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับติดตะข่ายโกก็เสร็จแล้วแล้วเหลือเก็บรายละเอียดเก็บขยะเก็บกวาดทั้งหมดนะครับ อันนี้เส้นสีส้มถ้าดูแล้วเส้นสีส้มจะเป็น สนามเล็กนะครับสนามห้าคนนะครับเส้นสีส้ม เส้นสีส้มฮะ เส้นสีส้มจะเป็นสนามเล็กนะครับ สนามเล็กก็จะโกเล็กตามนะครับตามขนาดนะครับ สองคูณสามนะครับส่วนสนามใหญ่ก็คือ สองจุด สองคูณห้า จุดสองนะครับประมาณการนะครับประมาณนี้สนามเจ็ดคน ก็เรียบร้อยหมดครับลูกค้าก็ดำเนินการก่อสร้างคลับเฮาส์ต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเริ่มไล่เปิดสนามเร็วๆนี้นะครับก็ใครสนใจก็เข้ามาติดต่อพี่หนามได้เลยนะครับ เจ้าของสนามครับ สนใจเข้ามาเลยครับ เข้ามาทดสอบสนามครับหญ้าเทียมรุ่นพลายห้าสิบนะครับ ไปที่ไหน ติดตั้งที่ไหนลูกค้าเยอะที่นั่นด้วยครับ ด้วยเทคโนโลยีล้มไม่เจ็บนะครับ และมีอายุการใช้งานยาวนาน และมีความนุ่มนวลสูงนะครับ ด้วยสามคุณประโยชน์นี้นะครับทำให้หญ้าเทียมรุ่นนี้เป็นที่นิยมกับการใช้งานนะครับผม ครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจและช่อง YouTube เราด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ